สวัสดีครับ มาวันนี้เราอยู่กันใน Forza Horizon ภาค ห้า เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ จาก Italy หน่อยหนึ่งละกันนะครับ ใช้คำว่าเวอร์ชัน Italy ดีกว่าเนาะ <laughs> ที่อยู่กับเรานี่เป็นตัว Abarth นะครับ ในชื่อรุ่นว่า หนึ่งสองสี่ Spider นะครับ แต่มันจะมีเป็นแบบว่ารูปร่างหน้าตาเหมือนกันเลย แต่แปลอีกยี่ห้อหนึ่งคือตัว Fiat หนึ่งสองสี่ Spider นะครับ มันคือรุ่นเดียวกันนะครับ มันคือโฉมแบบว่าธรรมดากับโฉม High Performance นะ เริ่มต้นผลิตในช่วงปี สองพันสิบหก จนถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับ แต่จะวางขายอยู่ประมาณปี สองพันยี่สิบ นะ รถคันนี้อยู่บนพื้นฐานของ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ Generation ที่ สี่ นะครับ ในโฉม เอ็น ดี นะ อย่างที่เราว่าไปเลย แพลตฟอร์มตัวเดียวกันนะครับ ใช้เป็น Layout เหมือนกัน ช่วงล่างต่างๆ นานาแทบจะเหมือนกันนะครับ แต่จะไม่เหมือนกันกับรุ่นอื่นๆที่แบบว่า เอ้ย ยกแพลตฟอร์มมายกเครื่องมาด้วยใช่ไหม คันนี้ไม่ใช่นะครับ ภายนอกออกแบบเอง แล้วก็ใช้เครื่องยนต์ของเขาเองนะ อ่า เป็นไง เท่ไหม เวอร์ชั่นแบบว่า Italy ออกแบบ ผมว่ามันก็ดูหล่ออยู่นะ <laughs> Redline เริ่มต้นที่ หกพันห้าร้อย นะครับ กล่องตัดที่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย เจ็ดพันสามร้อย นะ รถคันนี้จัดอยู่ในคลาสของ Sport Car S Segment นะครับ body มีแค่ สอง ประตู Convertible ของเราตัวนี้ตัวเดียวนะ แต่รู้สึกว่าจะมีเป็นโฉมแบบว่าปิดหลังคาด้วยหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ เขาเรียกมันว่าทรง Roadster นะครับ ในส่วนของ Layout จะเป็นเครื่องวางหน้าขับหลังนะครับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ซีซี หรือว่า หนึ่งจุดสี่ ลิตร สี่ สูบเรียง เป็นเครื่องเทอร์โบนะครับ ถือว่าแรงมาก รหัสเครื่องคือ เอฟ ไอ อาร์ อี หรือว่า Fire นั่นแหละนะครับ ในโฉม normal ปกตินะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตัวที่ ห้าพันห้าร้อย รอบนะครับ แล้วก็ torque สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ สองพันห้าร้อย รอบนะ ส่วนของเราตัวนี้เป็นโฉม North America นะครับ แรงม้ามันจะได้ลดลงไปนิดนึงนะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบเท่ากันนะครับ แล้วก็ torque อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบเก้า นิวตันเมตรนะ ที่เท่ากันเลย ในส่วนของเกียร์จะเป็นเกียร์ หก speed ของค่าย Toyota นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะ ส่วนเกียร์ หก speed manual นี่ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ของใครนะครับ ศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ประมาณ หกจุดแปด วินะ top speed สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ กิโลนะครับ ถือว่าเบามากเลยนะ แล้วก็เป็นเครื่องเทอร์โบด้วย แต่แรงม้าไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนาะ เครื่องยนต์ตัวนี้นี่อยู่ในหลายตัวมากเลยนะครับ ของค่ายพวก Fiat พวก Abarth แล้วก็อะไรพวกนั้นนะ มีแบรนด์ไหนอีกวะที่ใช้ลืม สำหรับแบรนด์ Abarth ของเราตัวนี้นะครับ มันเป็นแบรนด์รถยนต์สัญชาติ Italy นะครับ ซึ่งสมัยก่อนเขาจะเป็นทีมแข่งรถนะ ก่อนที่จะเริ่มต้นผลิตเป็นแบบว่ารถ High Performance ด้วยนะครับ รถที่ออกจากค่ายนี่คือ High Performance ก่อตั้งบริษัทมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ก่อนที่ทาง Fiat จะ Take Over ไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ณ ตอนนั้นยังไม่มี Fiat Group นะ แค่ Take Over ไปเฉยๆ แบบว่าไปอยู่เป็นแบรนด์ในเครือนะครับ รู้สึกว่า Fiat Group จะก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า มั้งนะ ในตอนแรกใช้ชื่อว่า Fiat เอส พี เอ นะครับ ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็น Fiat Group ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่ออีกทีนึงคือตัว เอฟ ซี เอ นะครับ ย่อมาจากคำว่า Fiat Chrysler Automobile เพราะว่าได้ทางค่ายยักษ์ใหญ่ของอเมริกา Chrysler นะครับ มาร่วมหุ้นด้วยร่วมลงทุนด้วยทำตลาดในโซน Italy นะครับ และในอดีตก็เคยจับมือกันกับพวกค่าย จี เอ็ม Motor ค่าย Ford ด้วยนะครับ รู้สึกว่าในช่วงปี สองพันห้า มั้งใช่ไหม เขาจะผลิตเป็นรถแบบว่าใช้คำว่ารถกระป๋องได้ไหม <laughs> อารมณ์เหมือนแบบว่ายาริสกับ Honda Brio ในบ้านเราอะไรแบบนั้นนะครับอ่าในชื่อรุ่นว่า Fiat ห้าร้อย กับ Ford เค เอ นะครับ ซึ่งเท่มาก ณ ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็น Stellantis Europe เอส พี เอ แล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะ ไอ้ เอฟ ซี เอ เนี่ย เอส พี เอ ก็ย่อมาจากเหมือนแบบว่าคำว่าจำกัดมหาชนอะไรแบบนั้นนะนะของ Italy นะครับ ซึ่งก็ช่างมาแล้วกัน ก็ไปพอแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ เราไปแต่งรถกันดีกว่า คันนี้จะขอเอาไป drift ด้วยนะครับ ปี สองพันสิบสี่ Abarth หนึ่งสองสี่ Spider นะครับ ตอนแรกผมอ่านมันว่า Abarth ด้วย <laughs> พอไปหาคำอ่านจริงๆมันอ่านว่า Abarth นะ เดิมๆ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า torque สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร น้ำหนัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กิโล หน้าหนัก ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ซีซี นะ ดูไม่เหลือเค้าโครงว่ามันเป็น เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เลยใช่ไหม แต่ผมว่ามันเท่มากเลยนะ เท่จริง เท่จริง จะมีแค่ตรงเนี้ยเหมือน เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เพราะว่าเป็น layout เดียวกัน body เดียวกัน เออ จะพูดอะไรวะ มาถึงก็ลิ้นพันกันเลยใช่ไหม <laughs> ปั๊มเบรกนะครับ เป็นของ Brembo เอ้ให้ของดีนะ แต่มันเป็นเราเปลี่ยนออก ของเกมนี้ดีที่สุดเนี่ย <laughs> เราจะขอแต่งเป็นสายซิ่งไปขับรถเล่นก่อนละกันนะครับ ก่อนที่จะไป drift นะ ซึ่ง drift ก็เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่ช่วงล่าง diffuse หลัง แล้วก็เขาเรียกอะไรล่ะ เปลี่ยนยาง อ่า เครื่องยนต์จะคงเป็นแต่งแบบ step นี้นะครับ ข้างหน้าก็สไตล์เกมนี้แหละ ไม่ต้องใส่ก็ได้จริงๆอะ โคตรสิ้นคิดเลย อันนี้ใหญ่มาก เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ เพื่อเพิ่มแรงลมแบบว่าประมาณ ห้าร้อย กิโล สปอยเลอร์หลังโง่ๆนะครับ ไม่ใส่นะ ดึงล้อออกมาเพื่อน มันมุดซุ้มไว้ใช่ปะนี่ พอยื่นออกมาก็แบบว่าเกือบจะเกินนะ แต่ก็ดีอยู่ เต็มอยู่ มันดูเต็มดีนะครับ ผมไม่ใช่ fanboy Mazda ด้วยสิ ไม่รู้ว่าพวกแบบว่ารถ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เขาใส่ล้ออะไรกัน แต่ว่านับไม่ได้ใช่ไหม อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น มันเป็นแบบว่าปีเก่าอ่ะ เขาก็ใส่แบบว่าล้อเรโทรใช่ปะ เราขอไปเป็นว่าอันไหนดี สีทองก็สวย อันนี้ก็เท่ ขอไปนี้แล้วกัน ไม่เคยใส่เลยนะครับ เดิมๆรถคันนี้เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยาง สองศูนย์ห้า นะ ก็ถือว่าล้อใหญ่อยู่นะเนี่ย ข้างหลังก็ สิบเจ็ด เท่ากัน สองศูนย์ห้า เท่ากันนะครับ ขอ สิบแปด ได้ไหม คิดว่าน่าจะกำลังสวย สิบเก้า นี่น่าจะแบบว่ายางเล็กไปเนาะ เพราะว่ารถคันมันเล็กไง แต่จริงก็ได้นะ มันก็สวยอยู่นะ ดูเท่ไปเลยคุณดูดิ พอใส่อย่างเงี้ยใช่ไหม อ่ะ จัดไป ลองดูแล้วกัน อันนี้เป็นท่อเดิมๆนะครับ อยู่ตรงนี้นะ นี่ สี่ท่อออกตูดนะครับ อันนี้เป็นท่อสปอร์ตเนอะ อันนี้ท่อ race เสียงแพดมาก จากเดิมๆเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบห้า ใช่ไหม เป็น สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ torque ห้าสองเจ็ด น้ำหนัก เก้าเจ็ดหก นะครับ น้ำแรงม้าน้อยมากเลยนะ จะ drift ไหวเปล่าไม่รู้นะ หน้าหนัก ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ เพิ่มขึ้นมานิดเดียวเอง จากเท่าไหร่ หนึ่งสามหกแปด ป่ะ เดิมๆเป็นสีขาวนะครับ มีแบบว่าสลับดำบ้าน แล้วก็มีสีแดงตรงนี้ด้วยเนี่ย เท่มาก แล้วก็ขาว ขาวดำใช่ไหม และมันต่างกันยังไงวะ ไอ้สองสีเนี้ย ช่วยมองหน่อยดิ ไม่มีอะไรต่างเลยนะ หล่อไหมเนี่ย อันนี้สวยนะครับ สีออกแนวแบบว่าบรอนซ์เงินใช่ไหม แล้วก็สีดำ อันนี้โคตรดุ แล้วก็สีแดง นี่ไง รถสปอร์ตมันต้องสีแดงปะ ถึงจะเท่ใช่เปล่า อันนี้เป็นแบบว่ากระจกด้านกระจกเงาใช่ไหม สีมืด สีฟ้าอมน้ำเงินปะ น้ำเงินอมฟ้า เออช่างมันเถอะ สีเหมือนกัน โทนสีมันซ้ำกันเยอะมากเลยอะ แต่สีนี้สวยนะ ผมชอบว่ะ สีนี้ป่ะ หล่อหรูใช่ป่ะ เหมาะกับล้อด้วย แต่งได้หลายกรุ๊ปแต่ขอไม่แต่งแล้วกันนะครับ มันเสียเวลา ล้อแม็กก็ไปแบบเดิมๆเลย คุมโทน คุมโทนไง ได้ปะ อย่างได้นะครับ ปั๊มเบรกสีแดงขอเป็นสีเหลืองแล้วกัน มันแบบว่าเด่นสะดุดตา <laughs> ก็ไป เราไปลุยกันดีกว่า นี่เป็นไง สีบรอนซ์เงินนะครับ หลายๆคนจะเรียกมันว่าสีเทาใช่ไหม โคตรเท่นะครับ เรดไลน์เริ่มต้นที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะ กล่องตัดที่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ แรงม้าแอบน้อยไปนิดนึงนะ ไม่รู้ว่าจะเอาไป drift ไหวหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะไหวแหละ เดี๋ยวเราลงเขาเอาแล้วกันนะ ไม่ต้องขึ้นเขา และน้ำหนักรถมันก็เบาด้วยนะครับ ฟังเสียงเทอร์โบดิ อย่างชัดอะ นี่ผมก็ชอบเสียง blow off เลยเว้ย ผมว่ามันเพราะดีอะ <laughs> โรคจิตเนี่ย ชอบฟังเสียง blow off เว้ย นี่ boost มาแล้ว boost มา boost มา อ๋อ สุดยอด <laughs> แต่ขนาดไม่ใส่ยาง slick นี่ยังไหลเลยนะ คิดว่าน่าจะ drift ไหวแหละ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงท่อของรถคันนี้นะครับ มันดังเหมือนของ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ไหมนะ แต่คิดว่าไม่น่าเหมือน เพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์คนละตัวนะ ไม่ได้แชร์พื้นฐานตัวเดียวกันด้วย อันนี้เป็นเครื่องยนต์ของค่าย Fiat เลยนะครับ ไอ้เจ้า เอฟ ไอ อาร์ อี เนี่ย ตัวรุ่นแรกอะผลิตมาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เลยนะครับ แล้วก็ลากขายยาวมาเลย แต่ว่าอัปเกรดขึ้นทุกปีนะ รู้สึกว่าเครื่องยนต์ของเราเนี่ยจะใช้ครั้งแรกในปี สองพันเก้า นะครับ อ่านแบบผ่านๆนะ ไม่ได้เอาข้อมูลมา แต่จำได้ว่า สองพันเก้า นะครับ ใช้ตอนที่แบบว่าควบรวมบริษัทกับ Chrysler แล้ว ใช้คำว่าร่วมหุ้นดีกว่า เออ เสียงท่อยังสะใจ แต่พอมาอยู่แบบว่าห้องโดยสารแล้วอะไม่ดังนะ บางรุ่นเปิดหลังคาอย่างเงี้ยเสียงมันจะดังเว้ย แต่ตูดมันเท่มากเว้ยผมชอบนะ ตรงไฟท้ายมันสวยดีอะ ชอบยิ่งกว่า เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ อีกเนี่ย แล้วก็มาตัดภาพมาที่รถของเรานะครับ เขาใช้แพลตฟอร์มร่วมกันได้ยังไงใช่ไหม ต้องขอเท้าความนิดนึงนะครับ ทางค่าย Fiat เนี่ย ณ ตอนนั้นน่ะเป็นบริษัทแม่ในเครือของ เอฟ ซี เอ ใช่ไหมที่เราว่าไปนะครับ อ่า เขาอยากจะได้รถสปอร์ต ทรง roadster ที่เป็นรถขับหลังอะนะครับ คันเล็กๆ handling ดีๆ ซึ่งหลายๆคนจะชมใช่ไหมล่ะว่า เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เนี่ยเป็นรถที่แรงม้าไม่เยอะก็จริง แต่ว่าการขับขี่ดีมาก ขับสนุกมากใช่ไหมเออ ทาง Fiat เนี่ยเขาอยากได้รถสเปคเนี่ยที่เราว่าไปอะนะครับ ไปวางขายภายใต้แบรนด์ของ Alfa Romeo นะครับ เขาเลยให้ทาง Alfa Romeo เนี่ยไปคุยกับทาง Mazda นะครับว่า เอ้ย เราจะร่วมกันพัฒนาไหม เพราะว่าทาง Mazda เนี่ยนะครับเขากำลังจะเริ่มต้นพัฒนาตัว เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ตัวใหม่อยู่พอดีนะครับ อืม ในช่วงปี สองพันสิบห้า นะ ซึ่งก็แน่นอนสิ ตรงตัวพอดีนะครับ ไปร่วมหุ้นกันร่วมกันพัฒนา จากปกติ Mazda ต้องพัฒนารถยนต์รุ่นใหม่อยู่แล้วใช่ป่ะ กลายเป็นว่า เอ้ย มีคนมาร่วมหุ้นมาแบ่งแบบว่าค่าใช้จ่ายจากปกติต้องจ่ายคนเดียวหมดเลยใช่ป่ะ อันนี้อาจจะแบ่งแบบว่าสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนั้นนะครับ มันก็เหมือนจะดูดีใช่ป่ะ แต่ก็ไม่ใช่นะครับ เริ่มต้นจับมือพัฒนากันในช่วงปี สองพันสิบสอง ก่อนที่จะ cancel แบบว่ายกเลิกในช่วงปี สองพันสิบสี่ นะครับ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใครเป็นคนยกเลิก Mazda หรือว่า Alfa Romeo นะ อาจจะแบบว่าจ่ายเยอะไปไม่ไหวก็ไม่รู้ <laughs> แล้วในปี สองพันสิบห้า นะครับ ทาง Fiat ก็ได้ออกมาเปิดตัวว่า เอ้ย เขากำลังจะผลิตไอ้เจ้าทรง roadster ที่เราว่าไปเนี่ย โดยใช้พื้นฐานจาก Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ ในโฉม เอ็น ดี นะ จากปกติตอนแรกร่วมหุ้นใช่ไหม กูไม่ร่วมแล้ว กูซื้อบอดี้มาผลิตเองแม่งเลย <laughs> เจ๋งไหม ถือว่าเจ๋งอยู่นะครับ เข้าไปเดี๋ยวเขาไม่ว่ากันต่อ ไป drift กันดีกว่า ขอไปแต่งรถก่อนนะ นะ เราไปจูนมาแล้ว ขออนุญาตไม่แต่งให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าทุกคันผมจูนเหมือนเดิมหมดแหละ ไปย้อนดูเอาในคลิปที่แบบว่าจูนรถ drift เกียร์ออโต้ฉบับคนขี้เกียจแล้วกันนะ <laughs> แต่ว่าคันนี้แรงม้าแอบน้อยไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะงั้นเราขอเป็นโหมดลงเขาแล้วกันนะ ขอใช้คีย์บอร์ดแล้วกัน อาจจะมีเสียงก๊อกแก๊กด้วยนะ เพราะว่ารถมันไม่แรงไง เนี่ยคุณดูดิความเร็วมันเต่ามากเลยอะ แล้วก็มาเรามาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ หลังจากที่ทางค่าย Fiat เนี่ยเขาประกาศออกไปใช่ไหมว่าเขาจะเปิดตัวเป็นรถทรง roadster นะครับ คันเล็กๆแบบว่าสเปคจัดๆเนี่ย โดยใช้พื้นฐานจากรถของ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ ในโฉม เอ็น ดี นะ โดยใช้ชื่อรุ่นว่า Fiat หนึ่งสองสี่ Spider นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นคือ Abarth หนึ่งสองสี่ Spider ของเราตัวนี้นี่เองนะ ใช้อะไรจาก Mazda มั่งใช่ไหมครับ หลักๆเลยคือแพลตฟอร์มนะครับ ช่วงล่างระยะฐานล้อนู่นนี่นั่น แต่คิดว่าโช้คไม่น่าจะตัวเดียวกันนะครับ น่าจะเป็นของ Italy นะ แล้วก็ Interior นะครับ คือภายในอ่ะ คอนโซลข้างหน้าเนี่ยเขาเรียก Interior ใช้ของ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ ส่วนที่ทาง Italy เอามาทำเองคือเครื่องยนต์นะครับ ใช้เป็นเครื่องยนต์ของค่ายตัวเอง แล้วก็ภายนอกเนี่ย ใช้ทีมออกแบบของ Italy เองนะครับ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าทาง Mazda เนี่ยผลิตให้หรือว่า Italy เอามาผลิตเองนะครับ ก็ถือว่าเท่ดี เท่มากๆ มันเหมือนเป็นอารมณ์ที่เราอยากรู้ไงว่า เอ้ย ถ้าเกิดแบบรถญี่ปุ่นเนี่ยมาอยู่ในมือของคน Italy เนี่ย ทรงมันจะเป็นยังไงใช่ไหม <laughs> เกียร์มันห้อยมากเลยอ่ะ ขับไม่สนุกเลยครับ แต่คันนี้ถือว่าแต่งได้น้อยมากเลยนะ แค่ สี่ร้อย แรงม้าเองนะครับ เพิ่งเจอเหมือนกันนะ รถที่แต่งได้แค่ สี่ร้อย แรงม้าเนี่ย แล้วถ้าเกิดถามว่ามันแรงขนาดนั้นไหม ก็บอกว่าไม่รู้นะ สำหรับรถสปอร์ตไซส์แบบว่ามินิเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ารถรุ่นนี้มันผลิตขึ้นมาเยอะหรือเปล่านะครับ ยอดผลิตทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน คันนะครับ มากกว่า สี่หมื่น นะ แบบว่าหลักร้อยอะ ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย มั้ง เยอะไหม ไม่รู้นะครับ แต่จริงๆคิดว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะมากๆ เขาอาจจะมองแบบว่า เอ้ย ถ้าเกิดเราไปร่วมหุ้นกับ Mazda เนี่ย มันไม่คุ้มทุนหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่ได้ผลิตเยอะขนาดนั้น อาจจะแบบนั้นก็ได้นะครับ ใช้เป็นการซื้อแพลตฟอร์มดีกว่า Mazda ก็ออกทุนพัฒนาเป็นแบบคนเดียวไปเลย <laughs> ใช่ไหม จ่ายหนักไปเลยเพื่อน เดี๋ยวเรารอซื้อแบบว่าร่างสมบูรณ์ใช้คำนี้ได้ไหม ได้แหละ <laughs> เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เปิดตัวมาในปี สองพันสิบห้า นะครับ ส่วนไอ้เจ้า Abarth ของเราตัวเนี้ย เปิดมาในปี สองพันสิบหก นะครับ หลังจากนั้น หนึ่ง ปีนะ มันไม่ค่อยแรงนะครับ เพราะงั้นมันเลยเลื้อยไม่ค่อยได้ ขอใช้เป็นเบรกมือช่วยแล้วกันนะ เนี่ยจังหวะเนี้ย รอบเครื่องมันไม่ขึ้นน่ะ มันเต่ามากเลยอะ ไม่สะใจเลย แล้วมันวางเครื่องไม่ได้ด้วยนะ วางเป็นเครื่องแบบว่า หนึ่งจุดหก Rally นี่ขับยากกว่าตัวนี้อีกนะครับ เพราะว่า torque แม่งมาต้นเว้ย เราต้องการใช้รอบปลายไง ถ้าเกิดรอบมันลอยตัวมันก็ไหวอยู่นะ ผมไปปรับเกียร์ยืดไว้ด้วยแหละ ถ้าเกิดปรับให้มันต่ำกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับ น่าจะไหวอยู่นะ สังเกตที่ top speed อะ ปรับอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ถ้าเกิดปรับสัก หนึ่งร้อยเก้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ คิดว่าน่าจะไหวนะ น่าจะชิลเลยแหละ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราเน้น take เดียวอยู่แล้ว เอาแบบให้มันเรียวๆไปเลยใช่ไหม <laughs> มันเสียเปรียบตรงที่ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ มันไอ้นี่ได้เว้ย วางเป็นเครื่องยนต์แบบว่า สี่ โรเตอร์ได้ เสียงนี่แป๊ดๆเลยนะ ในช่องเคยทำอยู่นะ เสียดายเนาะ น่าจะมา drift ตอนกลางคืนนะครับ จังหวะที่แบบว่าดึงเบรกมืออะกว่ารอบจะมานี่แบบว่านรกมากเลยนะ แปดแสนห้ายังไม่ถึงเลย <laughs> กระจอกมาก <laughs> ทำไมกระจอกงอกๆอย่างเงี้ย ยังมีหน้ามา drift โชว์อีกเหรอ ใช่ไหม โทษรถดิรถมันกาก มันเร่งไม่ขึ้นเลยเนี่ยเห็นหรือเปล่า ก็ไป เราไปทดสอบ top speed ดีกว่า โคตรเท่นะครับ เป็นรถขับหลังมันก็มัน burn ได้เว้ย เฮ้ย burn โชว์หน่อยดิ เครื่องยนต์มันไม่แรงเว้ย และเบรกมันดี <laughs> อ่า ได้อยู่ได้อยู่เห็นปะโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ แต่เบรกแบบว่าประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ ถ้ามากกว่านั้นคือล้อแม่งแบบว่าหยุดเลยนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าของ Mazda ไหม เหมือนปะ ไม่รู้นะ ไมล์กลมๆนะครับ ทางซ้ายนี่เป็นอะไรวะ บอกน้ำมันกับความร้อนตรงกลางเป็นวัดรอบ ทางขวาเป็นความเร็ว ไม่มีดิจิตอลนะครับ มีแค่บอกเกียร์ตำแหน่งเป็นแบบว่าดิจิตอล ทางขวานี่เป็นจอ multifunction นะครับ ในตอนต้นคลิปเราบอกไปใช่ไหมว่ารถของเราตัวนี้เป็นโฉม High Performance ใช่ไหมครับ เพราะงั้นแรงม้ามันจะไม่เท่ากันนะ ในของตัว Fiat ในโฉมปกตินะครับ แรงม้ารุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด แรงม้า และก็ torque สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ ศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า วินะ top speed สองร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนของเราในโฉมที่ว่าปกตินะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด แล้วก็ torque สองร้อยห้าสิบ เราบอกไปแล้วใช่ไหมล่ะ เออ แต่ถ้าเกิดถัดมาในโฉม North America นะครับ ของค่าย Fiat อะ แรงม้าจะโดดไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวนะครับ แล้วก็ torque สองร้อยห้าสิบ เท่าเรา ศูนย์ถึงร้อย เท่าเรา แล้วก็ top speed เท่าเรานะครับ แต่ว่าแรงม้าน้อยกว่า Abarth อยู่ประมาณ ห้า นะ แค่ ห้า ตัวอาจจะไม่เป็นผลหรอกมั้งใช่ไหม แต่ว่าชุดแต่งของรถคันนี้ต่างกันแน่นอนนะครับ แล้วก็โลโก้ต่างกันด้วย จริงๆมันจะมีรุ่นย่อยอีกเยอะนะครับ แบบว่าพวกชุดแต่งโน่นนี่นั่น เท่ๆ หลังคาแข็งหลังคาอ่อน อะไรแบบนั้น ซึ่งช่างมัน ไม่สน <laughs> นี่เห็นไหมว่าพอมันยืนพื้นมันก็แรงอยู่นะ สามร้อยสิบ เลยนะเว้ย ถือว่าแรงนะ แรงได้แค่นี้หรอ
Four hundred meters. Turn sharp left.
เขาไม่เน้นแรงใช่ป่ะ เขาเน้นแบบว่าขับเท่ๆ กินลมชมวิวเนาะ ทรงอย่างเงี้ย ก็ไปสำหรับคลิปนี้เราคงต้องขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามผมหน่อยกันนะ Subscribe อ่ะ Subscribe Subscribe นี่เป็นไงล่ะเลี้ยงโค้งก็ไม่ต้องเบรกนะครับ เพราะว่ามันช้า